เออเออเนี่ยสองมือสองตีน เออเออเอามานี่เห็นไหม ปาน ตอนนี้กำลังน่าเกลียดตะเกียไอหมา สองมือสองตีนเนอถีบขึ้นมาเนี่ยเจ็ดเดือนน่ะ
ก็ไอ้เข้าปาก นี่หันมาข้างนี้ ปานไม่ไม่ไม่ไปลูกเดี๋ยว หน้าขมำนะ
โอ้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 
อ๋ออ๋อฮะจะไปไหนปาน
ปานเข้าไปที่เลย
น่ะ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 
จากที่พวกเราได้ทำงานกันอย่างหนักมาตลอดเนี่ยทั้งหมดมาจาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
Power in You เนี่ยมันจะมีพลัง
อ่ะ ทำไร
ต่อ ที เอ็ม บี ก็ต่อเมื่อทุกคนใช้ชีวิตร่วมกันใน Core Values ของที
นะมันกระเทินไปเห็นไหม มือสองมือไหมไอเห็นไหมนี่เห็นไหมตีนถีบ
เอ็ม บี Ways นะครับ
ไปข้างนู้น นี่มันชนนี่แล้ว ไปไปเช็ดเช็ดพื้นให้ยายปะ
ตีนถีบ
เช็ดพื้นให้ยายปะ
มันไม่สนด้วย ปาน เอ๋มาแล้วหายายแล้วปานมันไม่สน
ลูกค้าอย่างสูงสุดและไม่ประนีประนอมกับ